เพื่อนๆ บาทสุดท้าย คิดว่าบ่ติด มันสิพอแล้ว ได้อีกค่ะนี่ นี่ค่ะ ตบท้าย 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 ท้ายคลิป นี่ค่ะ นี่สี่โต ในแหนี่จักโตพ่อ
สี่โต
สี่โต เป็นแปดโตค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ โตใหญ่ อุ้ย น้องเขาก็ดิ้น นี่ค่ะ อันนี้ใส่นี่ นี่ค่ะ มันจะโตใหญ่ๆ ค่ะนี่ นี่ค่ะ เออ นี่ ตัวใหญ่ค่ะเพื่อนๆ ปลานิล เลี้ยงจักเดือนก็เพื่อน พ่อ เพื่อน
เออ เลี้ยง 2-3 เดือน
3 เดือนนะ
ประมาณ
3 เดือน แต่อาหารก็
เปลืองเติบอยู่
เดือนละบ่หลายเติบอยู่ <laughs> ทำก็ซื้อกินได้ ซื้อกินได้เลย <laughs> ค่ะ ปลานิลค่ะ 3-4 เดือน นี่ค่ะ
เออ พอแล้ว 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 พอแล้ว
สักพักหนึ่งก่อน เดี๋ยวให้ตีนแหมันจมกัน ตีนแหมันจมสระ จับปลานิลพี่น้อง จับปลานิลไปเฮ็ดกับข้าว นี่ค่ะ สว่างสิได้ปลาบ่ค่ะ
อย่างเดียว
ลึกเติบอยู่ ยังเหลือลึกอยู่บ่พ่อ คนลงงมแหแล้วบัดนี้ มุดแล้วบัดนี้ <laughs> ยังเหลือน่ะ เหลือประมาณท่วมหัวยื่นมือค่ะพี่น้อง เริ่มแห้งแล้วเนี่ย เดือนกุมภา วันที่ 28 กุมภาค่ะ แต่อาจจะไม่ได้ลงคลิปของวันที่ 28 ค่ะ อาจจะลงวันหลัง แต่ว่าน้ำอยู่นี่แห้งหมดแล้วค่ะ จากท่วมสะพานนี่เด้อค่ะ ท่วมสะพานนี่ นี่สะพานนี่ท่วม แต่ตอนนี้แห้งเหลือแค่นี้ค่ะ เวลาประมาณ 5 โมงค่ะ 5 โมงแลง ได้ละ
ไม่เอาเอามา
อะไรได้กี่ตัว ได้แล้วค่ะเพื่อนๆปลา
เอาไอ้เอามา
อันใดอันใด กระคุปะกระคุ
ถังมาถังมา
ได้ค่ะพี่น้องหนึ่งตัว ได้น้องปลานิลได้หนึ่งตัวแล้วค่ะ เอามาขังไว้ในกระคุค่ะเพื่อนๆได้อีกจักตัวเดี๋ยวจะถ่ายเพื่อนๆเบิ้งนะคะเด้อตอนนี้ไปจับปลาก่อนค่ะ ปลาใส่มาเลย
ใส่ถังเลย
นั่นๆตัวบักใหญ่หนึ่ง สองตัวแล้วครับเพื่อนๆสองตัว สองตัว กำลังตามมาแล้วตัวที่สี่กำลังตามมาแล้ว ตัวใหญ่ๆตัวใหญ่
โอ้ตัวใหญ่ พอแล้ว
อะไรอะไรสี่ตัวอู้อย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้น อย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้นได้สี่ตัวค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะสี่ตัวตัวงามๆใหญ่ๆค่ะเมื่อนี้เดี๋ยวปลานิลเอาไปทำกับข้าวแล้วป้ากระเด็นใส่กระเด็นใส่ ขอบคุณมากมายค่ะเพื่อนๆที่มารับชมเจอกันคลิปต่อไปค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามให้น้ำดูโฆษณาให้น้ำด้วยค่ะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะเจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ เพื่อนๆบาทสุดท้ายคิดว่าบติดมันสิพอแล้วได้อีกค่ะนี่ นี่ค่ะ ตบถ่ายตบถ่ายตบถ่ายถ่ายคลิป นี่ค่ะนี่สี่โต ในแหนี่จักโตพอ
สี่ตัว
สี่โตเป็นแปดโตค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ตัวนี้อุ้ยน้องเขาก็ดิ้น นี่ค่ะอันนี้ใส่นี่กัน นี่ค่ะมันจะตัวใหญ่ๆค่ะนี่ นี่ค่ะ ตัวใหญ่ๆค่ะเพื่อนๆปลานิล เลี้ยงจักเดือนก็เพื่อนพ่อเพื่อน
เลยเลี้ยง2-3 เดือน
3 เดือนนะ
ประมาณ3 เดือน
3 เดือน แต่อาหารก็
รวมเติบอยู่
เดือนละบ่หลายเติบอยู่ <laughs> ทำก็ซื้อกินได้ ซื้อกินได้เลย <laughs> ค่ะค่ะ ปลานิลค่ะ 3-4 เดือนนี่ค่ะ